สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ วันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งลงเงียบๆด้วยกัน แล้วลองสำรวจเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจเคยมองข้าม แต่จริงๆ แล้วมันทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องนั้นก็คือการเขียนบันทึกครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการเขียนบันทึกเป็นเพียงกิจกรรมเล็กๆ ที่เด็กวัยรุ่นชอบทำหรือเป็นเหมือนการจดจำเหตุการณ์ประจำวันเอาไว้ แต่ถ้าลองมองลึกลงไปอีกสักหน่อย คุณจะพบว่าการเขียนบันทึกนั้นไม่ใช่แค่การบันทึกข้อมูลหรือเรื่องราว แต่มันคือกระจกสะท้อนใจที่ทำให้เราได้เห็นตัวเองในมุมที่บางครั้งเราอาจไม่กล้า หรือไม่ทันได้สังเกตมาก่อน ผมเชื่อว่าหลายคนเคยมีช่วงเวลาที่ใจเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ทั้งความสุข ความกังวล ความเศร้า ความไม่แน่ใจ แต่เมื่อถึงเวลาจะพูดออกมา เรากลับไม่รู้ว่าจะอธิบายมันอย่างไรให้ชัดเจนใช่ไหมครับ มันเหมือนกับว่าในหัวเรามีความคิดหมุนวนไปมาเต็มไปหมด แต่ยังไม่เรียงเป็นประโยคที่เข้าใจง่ายพอ และตรงนี้เองคือเหตุผลที่การเขียนกลายมาเป็นประตูเล็กๆ ที่ช่วยให้เราเปิดออกไปสู่ความเข้าใจในใจของตัวเอง การเขียนบันทึกไม่จำเป็นต้องสวย ไม่จำเป็นต้องมีโครงสร้าง ไม่จำเป็นต้องมีคนอ่าน เพราะมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คนอื่นเข้าใจ แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เราได้ฟังเสียงในใจของเราเองอย่างแท้จริง การเขียนจึงไม่ใช่แค่การสื่อสาร แต่เป็นการเจรจาระหว่างเรากับตัวเอง ผมอยากเล่าเรื่องเล็กๆ ที่ผมเคยเจอกับตัวเองให้ฟัง ครั้งหนึ่งผมเคยอยู่ในช่วงที่สับสนมากในชีวิต ทั้งเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ และความคาดหวังจากครอบครัว ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนถูกบีบอัดจนหายใจไม่ออก ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนดี ผมลองเล่าให้เพื่อนฟังบ้าง แต่ก็ยังไม่สบายใจ เพราะแม้เพื่อนจะรับฟัง แต่คำพูดของผมเองก็ยังไม่สามารถอธิบายสิ่งที่อยู่ข้างในได้ชัดเจน จนวันหนึ่งผมหยิบสมุดเล่มเก่ามาเปิด แล้วลองเขียนทุกอย่างที่อยู่ในหัวออกมาโดยไม่หยุดคิดว่าถูกหรือผิด เขียนแบบไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาอ่าน เขียนแม้กระทั่งประโยคที่ไร้เหตุผล หรือดูงี่เง่าไปเลยก็ได้ แต่พอเขียนไปเรื่อยๆ ผมเริ่มเห็นว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่ผมแบกไว้ มันไม่ได้ใหญ่โตเท่าที่จินตนาการไว้ ความกังวลหลายอย่างที่อยู่ในใจ พอถูกวางลงบนกระดาษ มันเหมือนถูกย่อขนาดลง จนกลายเป็นสิ่งที่ผมพอจะจัดการได้ และนี่แหละครับ คือพลังที่แท้จริงของการเขียนบันทึก เมื่อเราเขียนออกมา เรากำลังทำให้สิ่งที่เป็นนามธรรมในใจ กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เป็นรูปประโยคที่มองเห็นได้ด้วยตา และเมื่อนั้นเราจึงสามารถจัดการความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้ง่ายขึ้น ลองนึกภาพสิครับ เวลาเราเครียด เรามักจะคิดวนไปวนมา บางทีเรื่องเล็กๆ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัว แต่ถ้าเราเอามันออกมาเขียนลงบนกระดาษ เราก็เหมือนเอาความคิดเหล่านั้นออกจากวงกลมที่หมุนวนในหัว แล้ววางมันลงตรงหน้า เมื่อมันอยู่ตรงหน้า เรามองเห็นชัดขึ้น เข้าใจมันมากขึ้น และบางครั้งก็หัวเราะกับมันได้ด้วยซ้ำ สิ่งที่น่าสนใจคือ การเขียนบันทึกไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกปัจจุบัน แต่ยังช่วยให้เราเห็นเส้นทางของใจเราย้อนกลับไปในอดีตได้ด้วย สมมุติว่าคุณเขียนบันทึกทุกวัน วันละไม่กี่บรรทัด ผ่านไป1 เดือน คุณย้อนกลับไปอ่าน คุณอาจจะเห็นว่ามีบางความรู้สึกที่เกิดซ้ำๆ มีบางปัญหาที่เราพูดถึงหลายครั้ง และบางครั้งคุณอาจจะเห็นการเติบโตของตัวเองแบบที่คุณไม่ทันสังเกตเลยก็ได้ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่พูดถึงการเขียนเพื่อการบำบัด หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า expressive writing เขาพบว่าการเขียนบันทึกช่วยลดความเครียด ช่วยให้คนฟื้นตัวจากเหตุการณ์รุนแรงในชีวิตได้เร็วขึ้น และยังช่วยให้สุขภาพจิตโดยรวมดีขึ้นด้วย เพราะมันคือพื้นที่ปลอดภัยที่เราได้ระบายออกมา โดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสิน คุณเคยสังเกตไหมครับว่า บางครั้งแค่เราได้เล่าเรื่องอะไรสักอย่างออกมา เราก็รู้สึกเบาขึ้น แม้คนฟังไม่ตอบอะไรเลย การเขียนบันทึกก็ทำงานในลักษณะเดียวกัน เพียงแต่ผู้ฟังในที่นี้คือตัวเราเอง การเขียนยังช่วยให้เรารู้จักเสียงจริงในใจได้มากขึ้นด้วย เพราะบางครั้งเวลาคนถามเราว่า คุณรู้สึกยังไง เราอาจตอบไปว่า ไม่รู้สิ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เราไม่ได้ไม่รู้สึก แต่เราเพียงยังไม่ได้ให้เวลากับการฟังใจตัวเองมากพอ การเขียนบันทึกจึงเหมือนเป็นเครื่องมือที่บังคับให้เราหยุด แล้วค่อยๆ แปลงความรู้สึกเป็นคำพูดทีละน้อย ผมอยากให้คุณลองนึกถึงประสบการณ์หนึ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณโกรธ เสียใจ หรือสับสน ถ้าคุณเก็บมันไว้ในใจอย่างเดียว คุณอาจจะรู้สึกหนักไปเรื่อยๆ แต่ถ้าวันนั้นคุณได้ลองหยิบปากกามาเขียน คุณอาจจะเจอว่า สิ่งที่คุณโกรธจริง ๆ ไม่ใช่ตัวเหตุการณ์ แต่คือความคาดหวังของคุณเองที่ไม่ตรงกับความจริง หรือสิ่งที่คุณเศร้า ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณให้ความหมายกับเรื่องนั้นมากเกินไป การเขียนจะช่วยเปิดโปงชั้นลึกของความรู้สึกที่เราอาจไม่ทันเห็น และไม่ใช่แค่ความทุกข์นะครับ ความสุขเองก็เช่นกัน เวลาคุณมีวันดี แล้วลองบันทึกลงไป คุณกำลังบันทึกความทรงจำที่อบอุ่นไว้ให้ตัวเองได้กลับมาอ่านในวันที่เหนื่อย การเขียนบันทึกความสุขเล็ก ๆ ในแต่ละวันยังช่วยฝึกให้เรามองเห็นสิ่งดีๆ รอบตัวมากขึ้นด้วย เพราะเมื่อคุณมีเป้าหมายว่าจะเขียนสิ่งดีๆ ลงไป คุณก็จะตั้งใจมองหามันในชีวิตประจำวัน อีกมุมหนึ่งที่ผมอยากให้คุณสังเกตคือ การเขียนบันทึกเป็นเหมือนการฝึกสติรูปแบบหนึ่ง เวลาคุณนั่งลง จดสิ่งที่อยู่ในหัว คุณกำลังบังคับให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงตอนนั้น มันคือการอยู่กับตัวเองอย่างซื่อตรงที่สุด สิ่งนี้ต่างจากการเลื่อนโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ หรือนั่งคิดเพลินๆ เพราะเวลาคุณเขียน คุณต้องเลือกคำ ต้องแปลงความรู้สึกเป็นประโยค และการทำแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้คุณเห็นความคิดตัวเองชัดเจนขึ้นทีละนิด บางคนอาจจะบอกว่า ผมไม่รู้จะเขียนอะไร คำตอบคือ ไม่ต้องรู้หรอกครับ แค่เริ่มเขียนสิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในหัว เช่นวันนี้เหนื่อย วันนี้เบื่อ ไม่รู้ทำไมรู้สึกเศร้า หรือแม้แต่ไม่รู้จะเขียนอะไรดี ก็เขียนได้เหมือนกัน แล้วพอคุณเริ่มเขียน ประโยคต่อๆมามักจะตามมาเอง เหมือนคุณกำลังเปิดประตูเล็กๆ ให้ใจคุณได้เดินออกมาอย่างอิสระ คุณอาจจะเขียนแค่วันละ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ ไม่จำเป็นต้องยาวหรือเป็นเรื่องใหญ่ สำคัญคือความต่อเนื่อง และความซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเอง และที่สำคัญคืออย่ากังวลเรื่องภาษา ความสวยงาม หรือความถูกต้อง การเขียนบันทึกไม่ใช่งานเขียน ไม่ใช่บทความที่ต้องมีคนมาอ่านหรือวิจารณ์ แต่เป็นบทสนทนาระหว่างคุณกับตัวเอง ผมอยากให้คุณลองมองมันเหมือนคุณกำลังนั่งคุยกับเพื่อนสนิทที่สุด เพื่อนที่รับฟังทุกอย่างโดยไม่ตัดสิน และเพื่อนคนนั้นก็คือตัวคุณเอง
เวลาที่เราพูดถึงการเขียนบันทึก หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วมันแตกต่างจากการคิดเงียบๆในใจอย่างไร เพราะเราก็สามารถนั่งทบทวนสิ่งต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องหยิบปากกามาเขียนนี่นะ ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่สำคัญมาก เพราะการคิดอยู่ในหัวนั้น มักจะวนซ้ำ วนกลับไปกลับมา เหมือนเข็มนาฬิกาที่หมุนรอบตัวเองโดยไม่เคยเดินไปข้างหน้า แต่การเขียนบันทึกจะเปลี่ยนความคิดที่กระจัดกระจายเหล่านั้น ให้กลายเป็นเส้นตรงที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เมื่อคุณเขียน คุณจะเริ่มเรียงร้อยความคิดออกมาเป็นประโยค คุณต้องเลือกคำ ต้องจัดลำดับ ต้องแปลงสิ่งที่รู้สึกเป็นสิ่งที่สื่อสารได้ และกระบวนการนี้เองที่ช่วยทำให้ใจของคุณค่อยๆ สงบลงจากความสับสน การเขียนจึงเป็นเหมือนการวางพรมเส้นเล็ก ๆ ที่ช่วยให้ความคิดเดินออกมาได้อย่างเป็นระเบียบ ผมเคยมีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เคยผ่านช่วงเวลายากลำบาก เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นเขาไม่สามารถเล่าเรื่องของตัวเองให้ใครฟังได้เลย เพราะรู้สึกว่ามันซับซ้อนเกินไป แต่สิ่งที่ช่วยเขาไว้ก็คือสมุดบันทึก เขาเริ่มต้นด้วยการเขียนสั้นๆ แค่ไม่กี่ประโยค เช่น วันนี้ไม่ไหวเลย หรืออยากร้องไห้มาก แต่พอเขียนไปเรื่อยๆ เขาก็เริ่มพบว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ มันไม่ได้เลวร้ายเท่าที่ความรู้สึกตอนแรกบอก เขาเริ่มเห็นว่าที่แท้แล้วเขากำลังกลัวบางอย่าง กำลังผิดหวังกับบางสิ่ง และพอเขาเข้าใจชัดเจน เขาก็เริ่มหาวิธีปลอบตัวเองได้ง่ายขึ้น การเขียนบันทึกจึงไม่ใช่แค่การปล่อยให้ความรู้สึกไหลออกมา แต่มันคือการตีความความรู้สึกไปด้วยในตัว การที่เราได้เห็นมันอยู่ตรงหน้าทำให้เรากล้าตั้งคำถามกับมันมากขึ้น เช่น จริง ๆ แล้วสิ่งที่เรากลัวมันใหญ่ขนาดนั้นจริงหรือ หรือเหตุผลที่เรารู้สึกโกรธมันเป็นเพราะอะไรแน่ ๆ กันแน่ บางครั้งคำตอบก็ไม่ได้มาในทันที แต่การที่เรากล้าตั้งคำถามกับความรู้สึกของตัวเอง ก็คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตแล้วครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงคือ การเขียนบันทึกยังช่วยให้เราเห็นลวดลายของความคิดและความรู้สึกที่ซ้ำๆในชีวิต สมมุติว่าคุณเขียนบันทึกมาสัก1เดือน แล้วลองย้อนกลับไปอ่าน คุณอาจพบว่าคุณบ่นเรื่องงานบ่อยกว่าที่คิด หรือคุณพูดถึงความสัมพันธ์บางแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่ตอนเขียนคุณไม่ได้รู้ตัวเลย การกลับไปอ่านนี่แหละ ที่ทำให้คุณเห็นว่าชีวิตคุณมีเรื่องใดที่เป็นเหมือนปมเล็ก ๆ และอาจถึงเวลาที่คุณต้องหันมาเผชิญหน้ากับมันจริง ๆ แล้ว ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมเคยกลับไปอ่านบันทึกเก่าๆที่เขียนไว้เมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นผมยังเป็นคนที่วิตกกังวลกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มาก เช่น กลัวว่าจะทำงานผิดพลาด กลัวว่าจะทำให้คนอื่นผิดหวัง แต่พอมาอ่านตอนนี้ ผมกลับยิ้มออกมา เพราะได้เห็นว่าผมก้าวข้ามความกลัวเหล่านั้นมาได้แล้ว การอ่านบันทึกเก่าๆ เลยกลายเป็นเหมือนการยืนยันกับตัวเองว่าเราเติบโตขึ้นแล้วจริง ๆ และนั่นคืออีกพลังหนึ่งของการเขียนบันทึก มันไม่ใช่แค่การปล่อยให้ความรู้สึกออกมา แต่มันคือการสร้างร่องรอยให้กับการเดินทางของใจเรา เมื่อเวลาผ่านไป ร่องรอยเหล่านี้จะกลายเป็นหลักฐานที่บอกกับเราว่า เราไม่ได้อยู่ที่เดิมเสมอไป เรากำลังเปลี่ยนแปลงและก้าวเดินอยู่ตลอดเวลา ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ การเขียนบันทึกก็เหมือนการถ่ายรูป แต่แทนที่จะเก็บภาพเหตุการณ์ภายนอก มันกลับเก็บภาพภายในใจเอาไว้แทน และบางครั้งภาพเหล่านี้มีค่ามากกว่าภาพถ่ายซะอีก เพราะมันบอกเล่าเรื่องราวที่แท้จริงเกี่ยวกับตัวเรา คุณอาจสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นเราควรเขียนบันทึกอย่างไรดี ต้องมีรูปแบบตายตัวหรือไม่ คำตอบคือไม่มีสูตรสำเร็จครับ การเขียนบันทึกไม่มีวิธีที่ถูกหรือผิด มันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากให้มันเป็นพื้นที่แบบไหน บางคนอาจเลือกเขียนเป็นเล่าเรื่องในแต่ละวัน บางคนเขียนเป็นคำถามคำตอบ บางคนเขียนเป็นประโยคสั้นๆ ที่สะท้อนความรู้สึกเฉพาะหน้า หรือบางคนก็ใช้การเขียนเป็นสมุดขอบคุณที่บันทึกสิ่งดีๆ วันละ3อย่าง แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน สิ่งสำคัญคือความซื่อตรง ถ้าคุณเศร้าก็เขียนว่าคุณเศร้า ถ้าคุณโกรธก็เขียนว่าคุณโกรธ ไม่ต้องพยายามสวยงาม ไม่ต้องพยายามมองโลกในแง่ดีตลอดเวลา เพราะหน้าที่ของบันทึกไม่ใช่การสร้างภาพลักษณ์ แต่มันคือการสะท้อนความจริงที่อยู่ในใจคุณ การซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองอาจไม่ใช่เรื่องง่ายในสังคมที่มักคาดหวังให้เราดูแข็งแกร่ง ดูมีความสุขตลอดเวลา แต่ในบันทึกคุณไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอะไรเลย คุณสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ และตรงนี้แหละครับคือความปลอดภัยที่แท้จริง
หลายคนบอกผมว่าพอได้เริ่มเขียนบันทึก พวกเขาเหมือนได้พบกับเพื่อนสนิทที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อนที่รับฟังโดยไม่ตัดสิน เพื่อนที่อยู่กับเราทุกวัน และเพื่อนคนนั้นก็คือหน้ากระดาษเปล่า ที่รอคอยให้เราเติมเต็มมันด้วยความจริงของหัวใจ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการดูว่า ถ้าวันหนึ่งคุณกลับบ้านมาเหนื่อยๆ แล้วมีใครสักคนรอฟังคุณเล่าทุกเรื่องโดยไม่ขัด ไม่แทรก ไม่เรียกตัดสิน คุณจะรู้สึกปลอดภัยขนาดไหน การเขียนบันทึกก็ทำงานแบบนั้นเลยครับ และสิ่งที่สวยงามกว่านั้นคือ เมื่อคุณเล่าไปเรื่อยๆ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น ได้เห็นความต้องการจริง ๆ ของใจตัวเองมากขึ้น หลายครั้งเราดำเนินชีวิตตามสิ่งที่สังคม หรือคนรอบข้างบอกว่าดี แต่เมื่อเราได้เขียน เรากลับพบว่าบางสิ่งที่เราวิ่งตามมาไม่ใช่สิ่งที่ใจเราต้องการจริง ๆ เลย การเขียนบันทึกจึงเป็นเหมือนเข็มทิศเล็ก ๆ ที่คอยชี้ทางกลับไปหาสิ่งที่ตรงกับความเป็นเรามากที่สุด และนี่คือเหตุผลที่ผมมองว่าการเขียนบันทึกไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมเล็ก ๆสำหรับเก็บเรื่องราว แต่เป็นการปฏิบัติภายในที่ช่วยให้เราเข้าใจและอยู่กับใจของตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากชวนคุณลองคิดตามคือ เวลาที่เราเขียนบันทึก เราไม่ได้เพียงเก็บความรู้สึกลงบนกระดาษ แต่เรากำลังปล่อยวางไปด้วยในเวลาเดียวกัน คุณเคยสังเกตไหมครับ เวลาที่มีเรื่องบางอย่างวนอยู่ในหัวตลอดเวลา เช่นความกังวลใจเกี่ยวกับอนาคต หรือความรู้สึกผิดที่เคยทำบางอย่างพลาดไป ยิ่งคิดก็ยิ่งหนัก ยิ่งเก็บไว้ก็ยิ่งไม่หาย แต่พอเราเอามันมาเขียนออกมา เหมือนการยกก้อนหินที่คาอยู่ในใจวางลงบนโต๊ะ ถึงแม้ปัญหานั้นยังไม่ได้รับการแก้ไขทันที แต่แค่การได้ปลดมันออกจากอกเราก็เหมือนหายใจได้คล่องขึ้น นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาหลายคนเรียกว่า catharsis หรือการระบายความรู้สึกออกมา เพื่อทำให้ใจผ่อนคลาย การเขียนบันทึกจึงเปรียบเหมือนท่อน้ำเล็กๆ ที่ช่วยระบายความรู้สึกที่ค้างค้างอยู่ข้างในให้ไหลออกมา โดยไม่ทำร้ายใคร และไม่ทำร้ายตัวเราเอง บางครั้งเราคิดว่าเราต้องแก้ปัญหาให้ได้ก่อน ถึงจะรู้สึกดี แต่จริงๆ แล้วการได้พูดออกมาหรือเขียนออกมา ก็ช่วยให้เราสงบขึ้นได้มากแล้ว และจากความสงบนี้เอง เราจะมีพลังใจพอที่จะมองหาคำตอบที่เหมาะสมต่อไป อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ การเขียนบันทึกช่วยให้เราได้สังเกต ภาษาที่เราใช้กับตัวเอง คุณเคยลองฟังตัวเองไหมครับว่า เวลาคุณโกรธตัวเอง คุณเขียนว่าอะไร บางคนเขียนว่า เราโง่มาก เราล้มเหลวอีกแล้ว หรือเราไม่มีค่าเลยคำเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ภายในใจเราอาจมีเสียงวิจารณ์ที่รุนแรงเกินไป แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณได้กลับมาอ่านสิ่งที่ตัวเองเขียน คุณจะเริ่มเห็นว่า คุณอาจกำลังพูดกับตัวเองในแบบที่คุณไม่เคยพูดกับใครเลย และตรงนั้นคือจุดที่คุณสามารถเริ่มฝึกเปลี่ยนภาษา เพื่อดูแลใจตัวเองได้ ลองเปลี่ยนจากเราโง่มากเป็น เราพลาด แต่เรากำลังเรียนรู้ หรือจากเราไม่มีค่าเลย เป็น วันนี้เราอาจจะเหนื่อย จนทำได้ไม่ดี แต่เรายังมีคุณค่าในแบบของเรา การเขียนทำให้เรามองเห็นรูปแบบความคิดเหล่านี้ และช่วยให้เราค่อยๆ ปรับวิธีที่ปฏิบัติกับตัวเองให้อ่อนโยนขึ้น ผมเคยเจอเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เริ่มเขียนบันทึกทุกเช้า เธอเรียกมันว่า morning pages คือการเขียนทุกอย่างที่อยู่ในหัวออกมา 2-3 หน้าโดยไม่หยุดคิดว่า ดีหรือไม่ดี สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เธอเริ่มเห็นความคิดที่ซ่อนอยู่ลึกๆว่า แท้จริงแล้วเธอไม่ได้อยากทำงานที่กำลังทำอยู่ แต่เธอแค่กลัวการเปลี่ยนแปลง และเมื่อได้เห็นชัด เธอก็เริ่มกล้าที่จะตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของตัวเอง นี่คือตัวอย่างว่าการเขียนบันทึกไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แต่มันสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตได้ เพราะมันพาเราไปเจอความจริงที่ใจอยากบอก แต่เราอาจไม่เคยเปิดโอกาสให้มันได้พูด อีกหนึ่งประโยชน์ที่ผมชอบมากของการเขียนบันทึกคือ การได้บันทึกความสุขเล็กๆ ในแต่ละวัน เราอาจเคยชินกับการโฟกัสแต่สิ่งที่ผิดพลาด ปัญหาหรือความกังวล แต่ถ้าวันนี้ก่อนนอน คุณลองเขียนว่า วันนี้มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นกาแฟแก้วโปรดที่ได้ดื่ม รอยยิ้มของคนแปลกหน้าที่เจอบนรถไฟ หรือแม้แต่การได้กลับมานอนบนเตียงอุ่นๆของตัวเอง ความสุขเล็กๆ เหล่านี้ เมื่อถูกบันทึกไว้ จะกลายเป็นเสมือนคลังความสุขที่คุณสามารถกลับมาอ่านในวันที่ท้อแท้ได้ ผมเองเคยทำแบบนี้อยู่พักหนึ่ง ทุกคืนก่อนนอน ผมจะเขียน3สิ่งที่ทำให้รู้สึกขอบคุณในวันนั้น บางวันมันง่ายเช่น ได้กินข้าวกับแม่ ฝนไม่ตกตอนเดินกลับบ้าน แต่บางวันก็ดูเหมือนหาสิ่งดีๆ ไม่เจอจริงๆ ผมก็ยังพยายามเขียนเช่น ยังมีลมหายใจ หรือได้พักสักครู่ การฝึกมองหาและบันทึกสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆทำให้ผมเห็นว่า ต่อให้วันที่แย่ที่สุด มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่พอให้ใจเราเกาะเกี่ยวไว้ได้เสมอ การเขียนบันทึกจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือจัดการความทุกข์ แต่ยังเป็นเครื่องมือในการบ่มเพาะความสุข ความรู้สึกขอบคุณ และความหมายในชีวิตด้วย และที่สำคัญ การเขียนบันทึกยังสอนเราเรื่องความต่อเนื่องเล็กๆ ด้วยครับ เพราะมันไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องการการทุ่มเทมหาศาล แต่ต้องการเพียงการสม่ำเสมอ วันละนิดวันละหน่อยพอ การฝึกเขียนบันทึกทุกวันจึงกลายเป็นการฝึกวินัยเล็กๆ ที่ส่งผลลึกซึ้งต่อใจเรา ผมชอบเปรียบเทียบการเขียนบันทึกกับการปลูกต้นไม้เล็กๆ ตอนแรกเราอาจยังไม่เห็นอะไรชัดเจน แต่เมื่อเราหมั่นรดน้ำใส่ใจ มันก็จะค่อยๆ แตกยอด ผลิบาน กลายเป็นร่มเงาให้ใจเราในวันข้างหน้า และอย่าลืมนะครับว่า ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งที่เราเขียนจะต้องถูกเก็บไว้ตลอดไป บางครั้งการเขียนบันทึกก็อาจเป็นเพียงการระบายออก แล้วคุณก็สามารถฉีกมันทิ้ง เผาทิ้ง หรือโยนมันทิ้งไปเลยก็ได้ เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่ตัวหนังสือที่อยู่บนกระดาษ แต่คือกระบวนการที่คุณได้เผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเอง หลายครั้งเราเก็บความรู้สึกไม่ดีไว้เหมือนขยะที่กองอยู่ในบ้าน ยิ่งนานวันก็ยิ่งเหม็นอับ แต่ถ้าเรามีสมุดบันทึก มันก็เหมือนเรามีถังขยะที่คอยรับสิ่งเหล่านั้นออกไปเรื่อยๆ ใจเราก็จะสะอาดขึ้น โล่งขึ้น และมีพื้นที่มากขึ้นสำหรับสิ่งดีๆ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ผมเชื่อว่า การเขียนบันทึกคือหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด ที่จะช่วยให้เราเข้าใจใจตัวเองมากขึ้น
เมื่อเราได้เห็นพลังของการเขียนบันทึกในหลายมุมแล้ว ผมอยากชวนคุณลองคิดต่อว่า จริงๆ แล้วสิ่งที่เราทำอยู่นี้ไม่ได้เป็นเพียงการจัดระเบียบความคิด แต่คือการสร้างความสัมพันธ์กับตัวเอง ใช่ครับ ความสัมพันธ์กับตัวเองเป็นความสัมพันธ์ที่เรามักจะละเลยมากที่สุด เราอาจพยายามเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคู่รักที่ดี เป็นลูกที่ดี แต่กลับลืมไปว่า เราควรเป็นเพื่อนที่ดีให้กับตัวเองก่อนด้วย การเขียนบันทึกคือวิธีที่เรียบง่ายแต่ส่งพลังในการเริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์แบบนี้ เพราะทุกครั้งที่คุณนั่งลงเขียน คุณกำลังบอกกับตัวเองว่า ฉันพร้อมจะฟังเธอนะ คุณกำลังให้เวลา ให้พื้นที่ และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคุณเอง สิ่งนี้อาจฟังดูเล็กน้อย แต่สำหรับหัวใจที่เคยถูกละเลยมานาน มันช่างอบอุ่นและปลอบโยนอย่างบอกไม่ถูก บางครั้งการเขียนบันทึกอาจทำให้คุณร้องไห้ บางครั้งอาจทำให้คุณหัวเราะออกมาเพราะเพิ่งเห็นความคิดที่ตลกตลกของตัวเอง หรือบางครั้งก็อาจทำให้คุณนิ่งเงียบอยู่กับประโยคหนึ่งที่สะเทือนใจ แต่ไม่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน มันก็คือความจริงของคุณ และการได้เผชิญความจริงนั้นอย่างตรงไปตรงมา คือการก้าวสู่การเยียวยาที่แท้จริง ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยรู้สึกว่า ฉันไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร นั่นอาจไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความต้องการ แต่เพราะคุณยังไม่เคยให้พื้นที่กับตัวเองมากพอ ที่จะได้ยินเสียงเหล่านั้น การเขียนบันทึกจะช่วยดึงสิ่งเหล่านี้ออกมาทีละน้อย และค่อยๆทำให้คุณได้รู้จักตัวเองในมิติที่ลึกขึ้น สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เมื่อคุณเขียนบันทึกไปนานๆ คุณจะเริ่มเห็นว่า ความคิดและความรู้สึกของคุณไม่ได้ตายตัว บางสิ่งที่วันนี้ดูเป็นเรื่องใหญ่ วันหน้าก็อาจกลายเป็นเรื่องเล็ก บางสิ่งที่คุณเคยกลัวสุดๆ วันหนึ่ง คุณกลับก้าวข้ามมันได้อย่างสงบ การเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เราเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับความรู้สึกใดความรู้สึกหนึ่งจนเกินไป เพราะเรารู้แล้วว่าทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งชั่วคราว การเขียนบันทึกจึงกลายเป็นบทเรียนเรื่อง ความไม่เที่ยงของใจไปด้วยในตัว และการเข้าใจความไม่เที่ยงนี้เอง จะช่วยให้เราอ่อนโยนขึ้น ทั้งกับตัวเองและผู้อื่น ในขณะเดียวกัน การเขียนบันทึกยังสามารถเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีต ปัจจุบัน และอนาคตได้อย่างน่าสนใจด้วยนะครับ บันทึกที่เราเขียนในวันนี้อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราในวันข้างหน้า เวลาที่เราเจอวันที่เหนื่อยล้า เราอาจกลับมาเปิดดูบันทึกเก่าๆแล้วพบว่า ตัวเองเคยผ่านเรื่องที่หนักกว่านี้มาแล้ว และนั่นทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น หรือบางครั้งการเขียนถึงความฝัน ความตั้งใจ ก็อาจกลายเป็นเหมือนสัญญาที่เรามอบให้กับตัวเอง และเมื่อเราได้กลับมาอ่านในภายหลัง มันจะช่วยเตือนเราว่า เราอยากใช้ชีวิตไปในทิศทางไหน ผมอยากบอกคุณว่าการเขียนบันทึกไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องซีเรียสเสมอไป มันอาจเป็นการวาดรูปเล็กๆ แนบไปกับคำบรรยาย อาจเป็นการเขียนบทกวีสั้นๆ ที่ไร้หลักไวยากรณ์ หรืออาจเป็นการเขียนเพียงคำเดียวที่สื่อถึงอารมณ์ในวันนั้น เช่น โล่ง เหนื่อย อิสระ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักเขียนถึงจะเขียนบันทึกได้ เพราะการเขียนบันทึกไม่ใช่การสร้างผลงาน แต่มันคือการสร้างพื้นที่ของความจริงใจ และเมื่อเวลาผ่านไป คุณอาจค้นพบว่า สมุดบันทึกเล่มเล็ก ๆ นี้ กลายเป็นเหมือนเพื่อนที่รู้จักคุณดีที่สุด รู้ทุกความลับ รู้ทุกความฝัน รู้ทุกครั้งที่คุณร้องไห้ และรู้ทุกครั้งที่คุณหัวเราะ ถ้าคุณถามผมว่าทำไมต้องเขียนบันทึกคำตอบของผมก็คือ เพราะมันคือการกลับมาฟังเสียงจริงในใจของตัวเอง เรามักจะได้ยินเสียงจากคนอื่นเต็มไปหมด เสียงจากสังคม เสียงจากความคาดหวัง เสียงจากมือที่บอกเราว่าเราควรเป็นแบบไหน แต่เสียงที่เงียบที่สุดกลับเป็นเสียงของใจเราเอง และการเขียนบันทึกก็คือกุญแจที่ทำให้เสียงนั้นได้ดังก้องขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่เราจะปิดพอดแคสต์ตอนนี้ ผมอยากทิ้งคำถามให้คุณลองเก็บไปคิด และอาจจะลองเขียนลงในบันทึกของคุณเองก็ได้นะครับ วันนี้ถ้าคุณได้คุยกับตัวเองอย่างตรงไปตรงมา คุณอยากบอกอะไรกับใจของคุณ บางทีคำตอบที่ออกมาอาจเรียบง่ายกว่าที่คิด อาจเป็นแค่ เหนื่อยแล้ว ขอบคุณนะ หรือฉันจะอยู่กับเธอเสมอ แต่ไม่ว่าจะเป็นคำไหน มันก็คือของขวัญที่คุณมอบให้กับหัวใจของตัวเอง และผมหวังว่าหลังจากที่คุณได้ฟังพอดแคสต์นี้ คุณอาจอยากลองหยิบปากกา สมุดเล่มเล็ก ๆ ขึ้นมา แล้วเริ่มเขียนอะไรสักอย่าง ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องสวยงาม แค่จริงใจพอ แล้วค่อยๆ ให้การเขียนกลายเป็นเพื่อนที่อยู่ข้างคุณในทุกช่วงของชีวิต แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเริ่มเขียนบันทึกเพื่อฟังเสียงจริงในใจของตัวเองหรือยัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ